ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่มอบเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นายธีรพัฒน์ ประยูรสิทธิ์ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำนักนายกรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ห้องประชุมบึงพระรามศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและครอบครัวผู้ประสบภัยเข้าร่วมค่ะทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ประสบอุทกภัยเป็นบริเวณกว้างนะคะมีพื้นที่ได้รับความเสียหายจำนวน สิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตำบล หนึ่งพันยี่สิบหก หมู่บ้าน ห้าสิบห้า ชุมชน มีผู้เสียชีวิตจำนวน ยี่สิบสอง ราย ซึ่งรัฐบาลโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติตามที่คณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยเสนอให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยทั้ง ยี่สิบสอง รายเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะด้านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าครั้งนี้ได้มามอบเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความสูญเสียจากอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งจะใช้เงินที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศบริจาคพร้อมทั้งขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบสาธารณภัยได้ที่กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเงินทั้งหมดนี้ค่ะจะนำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทั่วประเทศ จากนั้นคณะได้ร่วมประชุมกับกทจ.พระนครศรีอยุธยาและที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนพร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานสอดส่องดูแลโครงการต่างๆเพื่อนำเสนอข้อมูลเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยหลังจากนั้นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ประสบภัยซึ่งได้สูญเสียหัวหน้าครอบครัวจากเหตุจมน้ำพร้อมมอบเงินจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลบ้านแป้งอำเภอบางปะอินจำนวนหนึ่งรายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ในช่วงระยะต่อจากนี้ไปนะครับหลังจากที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศ ให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนนะครับช่วงหลังจากนี้ไปก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงมหาดไทยพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เตรียมการในการแก้ไขปัญหา เรื่องของปัญหาที่เกิดจากอุทกภัยต่างๆซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ ขอให้ ส่วนราชการนะครับทุกจังหวัดนะครับรวมทั้งในพื้นที่ ก็ขอให้เตรียมการใน ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่ การเตรียมการป้องกันเฝ้าระวังนะครับแล้วก็หากเกิดเหตุการณ์ก็ต้องมีการ ช่วยเหลือเยียวยานะครับแล้วก็หลังเหตุการณ์ก็ต้องมีการฟื้นฟู